สุดยอดเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
ค่ะ
แน่นอนนะคะเราได้เห็นเศรษฐีใหม่หลายคนค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคุณพลอยพิมพ์จิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าเป็นเศรษฐีเลยถูกสองตัว
โอ
สามหก้เองซื้อเลขอายุตัวเองกรุบ
เออ
เอาเหรอ
กรุบ <laughs> แต่ว่ามีคนในวงการบันเทิงถูกหลายคน
โอ้นะคะ ใช่นะคะขาประจำก็คือรายนี้เลยค่ะดาราสาวแสนสวยพี่อ๋อมสกาวใจ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
อืม
ถูกแล้วเหรอ
นี่เลยคุณผู้ชมเรียกว่าดวงปังทั้งปีนะคะงวดนี้ลูกชายพาเฮงเหมือนเดิม
จ้า
ฟาดทั้งรางวัลเลขหน้านะคะหนึ่งใบค่ะเลขท้ายสองตัวอีกหกใบได้ค่าขนมเป็นกรุบกรุบเท่าไหร่รู้ไหมคะ
โห เท่าไหร่คะ
เท่าไรคะ?
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ
อุ้ยเยอะ
นี
า
นะแม
่
ได้
เรียก่ว่าปังไม่ไหว
โอ
และอีกหนึ่งปังค่ะขาประจำของเราก็คือพี่มัมลาคนอีกค่ะ
้
อืม
ถูกติดกันไม่รู้กี่งวดแล้วคุณผู้ชมสิ้นปีพี่มัมนะคะก็เรียกว่า
โอ้ ค่ะ
top rank top chart นะคะหน้าบานอีกรอบค่ะโพเลขท้ายสองตัวเข้าเป้าโพสต์บอกค่ะสามหกติดปลายนวมนิดหน่อยเองนะนี่
อุ้ย
นับไปนับมานิดหน่อยของพี่มัมเท่าไหร่รู้ไหมคะคุณผู้ชมเจ็ดใบอะค่ะ
เท่าไหร่คะ เยอะน
โอ้โ
แถมอีก
ะ
ฮ
แถมมีรางวัลเลขหน้าสามตัวมาอีกสองใบเบ็ดเสร็จรับค่าขนมไปนะคะแม่มัมแม่ก็ได้ไปประมาณ
โอ้โห
สองหมื่น บาท
เฮ้ย
โอ้โหส่วนคนนี้จะปังหรือจะพังมาดูกันคุณผู้ชมแม่ฮายอภพรของเรา
อืม
เมื่อวานนี้นะคะแม่อยู่นครพนมดิฉันก็ไลน์ไปถามว่าแม่ถูกหรือเปล่าแม่บอกว่าแม่ว่าถูกนะ
ค่ะ อืม
ทั้งสิบใบอันนี้ยังไม่ได้นับนะคุณผู้ชมปรากฏว่านักสู้ผู้พิชิตนับแล้วค่ะ
กี่ใบ
งวดสุดท้ายของปีแม้ว่าที่ผ่านมาจะยิ้มบานบ้างยิ้มแห้งบ้างนะคะ
<laughs>
แต่ว่างวดนี้ค่ะโอ้โหได้กรุบกริบค่ะแต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นเพราะที่ถูกจริงกับถูกกินมันเป็นแบบไหนเรามีคลิปให้ดูค่ะ
เกือบโบค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ เออตอนรับปีใหม่ แต่แต่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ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 
เอาสรุปนะคะก็ถูกเลขท้ายสองตัวไปสิบหกใบส่วนที่กองข้างๆ
เออ
นาน
นั้น เรียกว่าเป็นภูเขาลอตเตอรี่แล้วกันนะคะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียขาดทุนนะแม่นะ
โอ้โห นี่แม่ถ้าหนูทำข่าวตลอดทั้งปีนะแม่ที่แม่ทับเนี่ยค่ะงวดนี้ต่องวดหน้างวดนู้นงวดโอ้โหหนูว่าท่วมหัวนะแม่
อุทาหรณ์นะคนซื้อเลขนะ
โอ้
เออนะคะ
ค่ะ
ดูสัดส่วนแล้วนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่อะไรนะคะ
ค่ะ
ไอ้สัดส่วนถูกเนี่ยมันน้อย แต่ส่วนเสียน่ะ โอ้โฮ เจ็บใจช้ำใจเหมือนกันนะแม่นะ
อ๋อแต่ว่าก็เป็นความหวังเอาเป็นว่า
อ๋อ
เออ
ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันกับบันเทิงไทยรัฐและไทยรัฐทีวี
เออ
ถูกต้อง
รับรองว่าทุกคน จะรวย
ไปพร้อมๆกันใช่ไหมเราจะจับมือกันรวยไปพร้อมๆ
รวย นี่ ถูก
<chuckles>
กันนะอ่ะคุณผู้ชม
ต้อง